สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคนบ้านบ้าน channel และท่านผู้ชมทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามาชมใหม่ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระดีๆ จากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการปิดใช้งานฟังก์ชันโหมดการช่วยเหลือพิเศษ บนโทรศัพท์ยี่ห้อ realme นะครับ เพื่อเข้าใช้งานแอปธนาคารให้ปลอดภัย ป้องกันมิจฉาชีพเข้ามาโจรกรรมข้อมูลของเรานะครับ หลายคนสงสัยว่าฟังก์ชันโหมดการช่วยเหลือพิเศษมันคืออะไร โหมดการช่วยเหลือพิเศษ หรือว่า accessibility service นะครับ เอาไว้สำหรับผู้พิการนะครับ เมื่อเราเปิดใช้งานฟังก์ชันโหมดการช่วยเหลือพิเศษเอาไว้นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะเปิดใช้งานแอปธนาคารได้นะครับ เพราะว่าธนาคารมีการป้องกันเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพนะครับ เข้ามาโจรกรรมหรือว่าแฮ็กข้อมูลในโทรศัพท์ของเราได้นะครับ อาทิเช่น มิจฉาชีพอาจจะใช้แอปรีโมทคอนโทรลนะครับ เพื่อเอามาควบคุมโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ และดูดเงินออกจากบัญชีของเราได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างปิดใช้งานฟังก์ชันโหมดการช่วยเหลือพิเศษนะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อ realme นะครับ บางรุ่นนะครับ เมนูมันอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่ว่า มันตั้งค่าคล้ายๆกันนะครับสำหรับวิธีการตั้งค่าก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ให้ทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ 1นะครับ เข้าไปที่ตั้งค่า แล้วกดตรงที่ตั้งค่าเพิ่มเติม 2. เลือกการช่วยเหลือสำหรับการเข้าถึง 3. ปิดใช้งานทั้งหมดนะครับ โดยเลือกทีละรายการนะครับ จนครบนะครับ เมนูมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามรุ่นโทรศัพท์ของเรานะครับ แต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะครับ เมื่อเราปิดฟังก์ชันโหมดการช่วยเหลือพิเศษเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเปิดใช้งานแอปธนาคารได้อย่างปลอดภัยนะครับ มิจฉาชีพก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาโจรกรรมข้อมูลในโทรศัพท์ของเราได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระดีๆนะครับ จากผมคนบ้านๆ channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ